สวัสดีครับผม ตอบทำไม ตอบทำไม
อ่ะสามคิวเหมือนลุงจิม
ลุงจิมสามจุดห้า
สามจุดห้า
อ่า
เออ
ไปแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะฝากช่องเอ่อ
หลังที่สองนะครับ
ฝากช่องวาสนาแฟมิลี่
หลังที่สองหลังที่สอง
วันนี้เธออ่านะวันนี้เทเนาะ
ตีแบบก่อน
อ่าเดี๋ยวไปแกะแบบ
เข้าแบบก่อนเข้าแบบ
อ่าตอนนี้ลุงจะไปปรับนะ พื้นที่นะคะ
ไปดู
ไปปรับก่อน
ดูจอบมาตรฐานเลย
<laughs>
อ่า อ่าโอ้โหดู
สวัสดีครับ นี่ครับเราอยู่กับจิโก้นะครับ
เปิดมาแล้วมาเอาได้
สุดหล่อของเรา
อ้าวพี่โกสวัสดีครับ
กินข้าวแล้วพี่ สวัสดีครับผม
กินเรียบร้อยแล้วครับ
จ้าพี่โกก็เดินทางมาถึงแล้วนะ
วันนี้มา <coughs> ช่วยพี่แอนสร้างบ้านนะฮะ
ครับผม วันนี้เป็นบ้านพี่แอนนะครับ บ้านเลขที่เท่าไหร่เนี่ยพี่แอนบ้านเลขที่เท่าไหร่เนี่ย
น้ำหนักเกินครับ
โอ้ หลุดครับเลยวะ โอ้อย่างสวยเลย
ใช้เอ็มจอง
สวย ลงจิมลงจิม ของผมให้ทุกคนสร้างเสร็จก่อน
อ๋อของผมขอคนสุดท้าย
ให้ทุกคนสร้างเรียงกันจนหมด แล้วผมค่อยพิจารณา ว่าจะนอนในรถแล้วจอดรถตรงไหนแล้วก็นอน
ไม่เอา
ผมไม่ยากผมไม่ยาก ต้นไม้เด้อลุง ข้างหลังข้างหลัง นี่นะครับทำให้
ไถมาเองก็ได้ จ่าเอ็มขับรถมาเหนื่อยไหมครับรถไถ
นี่
พุ่นครับพุ่นพุ่นพุ่น
ขับ ว่าจะเล่นมุก
เอาถามเพิ่นนะถามเพิ่นนะ
พื้นนะครับ
เป็นไงฮะขับรถไถ
ชั่วโมงหนึ่งอ่ะกลับมา
หนึ่งชั่วโมง
อะไรนะ
กินกินฝุ่นกินลมมาตลอดทางอะบอกเลย
<laughs> สิบล้อแล่นไกล
จริงๆอ่ะสิบล้อแล่นไกลที่แล่นไกลสิบล้อครับ
บ้ามันแซงผม
ตาแดงอยู่แล้วสิบล้อแล่นไกล
ใช่เลย
โอ้อย่าบอกใครดูเสื้อแว่นตาบอกครับ
เอา
ว่าแว่นตาไม่ใช่หรอ
ไหนก็ซื้อแว่นของเจ้าพ่อมาอยู่
ก็ซื้ออยู่แต่มันลืมไง
โอ้ยลืม
ซัวกันยังวะ
ฟ้าวโพดฟ้าวโพด
ซื้อแว่นอย่างดีครับแว่นนั้นเท่ด้วยนะ
ฟ้าวมา เมื่อเช้ารีบโพด
เกือบ บางมันแล่นกัน อุ้ม
นี่พี่เอาเสียง
ตาม
เอาเสียง
เจ้าภาพเจ้าภาพ
ผมจะถือยังไง วิ่งตลอดเวลาสาวมา
เป็นการเป็นงานเป็นการเป็นงาน นุ นุว่าอย่าไปแซวหลาย เอาไอ้บ่ได้ติดกันบ่
ล็อกใครล็อกมันนะ
จริงๆมันติดกันหมดเลยครับ นี่ทำล็อกเองไม่ได้บล็อกก่อน
อ๋อ
ที่จะเอาบ้านมาลงไอ้บ้าน
อ๋อลุงพันธุ์ล็อกล็อกลุงพันธุ์บ่ติดลุงจิมนะ
ลุงพันล็อกแรกเลย
ลุงพันล็อกแรก
ของเราลูกก็อยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เขียวเนี่ย
กลางให้หน้าบนเรื่องข่อย
ไม่รู้บ่าวโน่อยู่ไหนผมอยู่นั่นแหละ
ได้ได้บรรยากาศได้ป่าลูกได้บรรยากาศนะ
เป็นยัง
การให้นามันตื่นมาไม่ได้กลิ่นของ
โอ้ยข่อยสิ
ถ้าเอาไอ้
บ่บ่ถมดินได้เสร็จเป็นเสร็จเป็นจะ หาสัตว์
ถ้าเอาไอ้ผู้สาวมาไอ้ก็สิเปิดทางให้อยู่หรอก
เฮ็ดเสาขึ้นจะหาสัตว์
โอ้ห้าชั้น
บ่ต้องฟังเสาเอง
นะ
ลมมากอะให้มันหอบไปเลยลม
อ๋อไปกินลมบน
เสาก็เอาเสามาอยู่ข้าว
ไปอยู่ข้าว
ต่อเอา
หลังคาล่ะ
บ้านไฟหยา
ไม่แบบห้องพอเพียงไง
เออ
เขาอยู่แบบธรรมชาติไง เออเป็นคนธรรมชาติ
เราเป็นคนที่
เนาะ
เออ
แจ๋วอ่ะไม่เอาพิการ
ไถปรับ
ไม่อย่างเดียวเหมือนในก็ทำเลยนะแพ้
ไถปรับจะได้ไม่ต้อง ทำยาก แต่ครับรถไถเป็นแล้วครับปรับอันนี้นะครับ
ทำไมมันไม่ล็อกที่เดียวเหรอ
ต้องปรับขึ้นขึ้นลงตลอด
คือวัด
ไถนะเป็นได้มันกินเป็น ที่เป็นคลื่นเป็นคลื่นเลย
ก็วางครั้งเดียวเลยก็ไม่ได้ปรับก่อนไม่ได้โอ้โหโยกมาโยกแล้วยกด้วยเหรอ
เอาพื้นดินมัน หลอมันลงมาบังไว้
แนวกลางขาตั้งก็ได้มั้ง
เออนี่ไงพี่ตั้งไว้
นี่คุณทำไมเนี่ย
เอาเอาย้ายต้นไม้
พูดเอาต้นไม้น่ะไม่ออก
ย้ายต้นไม้ไปนู่น
เราจอดรถดินอยู่นี่
นี้เลขสามนะครับล็อกที่ ตอนนี้เป็นเซฟ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หลังที่สอง
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ
สองสามสี่ห้าหก เจ็ด ลงเลิกที่เราจะไปพุดเบากันอยู่
มีฝีมือเนี่ยก็ร้อนผม มันเป็นเบ้ายังงัดมันรอดมันยังบ่จับดิน งัดไปเลย นั่นแหละงัดไปแล้วงัดรอดเพราะว่ามันมันยังบ่จับดินมันไหน
ว่ามันเลย
มันเป็นเบ้าของมันอยู่
ลากไป
นะ
อันนี้
ได้อยู่ได้อยู่
เป็นเป้าเลย
เพราะมันเป็นเบ้าของมันอยู่มันยังบ่หนีดิ
หอบหอบดินด้วยเออเออหอบก้นดินไว้ด้วยเออนั่นละ
นะ
ถึงเลย
อันนี้ก็เฝ้าเมื่อวันก็เฝ้าทั้งวันเลยนะ เฝ้าตอนปูนยังไม่แห้งก็เฝ้านะ เฝ้าไว้ ก็ตัวอื่นมาเหยียบนะครับ ท้ายโดนนิกกี้เหยียบนะครับเพราะน้อง น้องตัวลายของเรานอนหลับนะครับผม ไอ้นิกกี้ก็เลยเข้าไปเหยียบ
เมื่อวาน ก็ไม่รีรอ เอฟ ซี เริ่มงานนะครับ
ครับผม เปลี่ยนเสื้อกัน